ขึ้นมา อย่าตัดลูกอย่าตัดลูกตัดลูก ส่งแม่สีที่เป็นสีของตัวเองเอาวิ่งออกไปข้างหน้าเลยเอามาทางไป ไม้สี่ตามที่เข้าไป ไม้สี่ โอ้ไม้สี่ แล้วสีม่วงจะสู้ไหวไหมเนี่ย ไม้เปิดตัวแล้วครับเอาแต่ละสีเพื่อนกันแล้ว ค่อนข้างจะ เป็นที่นำไปเรื่อยๆเลยแถวนี้เลย3 4หญิงพอ3 4หญิง ต้องวิ่งให้เร็วต้องวิ่งให้ไกลเพราะว่าจะเสียเปรียบเรื่องการตัดลื่นนะครับนี่ในการเข้าโค้งนะครับไม่ใช่ตัดลื่นนะครับ อย่างดีครับยังเป็นสีแดงหรือเปล่าอ้าวตอนนี้โอ้พี่เพลพี่เพลมาอยู่ไหนพี่เพลพี่เพลพี่เต็มโอ้ยมาเร็วทีเอา1 2 1 2 3ปล่อยตัวไปแล้วนะครับในแต่ละลูกนะครับสีแดงเจเน็ตเขียวไปแล้วนะครับสีฟ้าสีฟ้านำไปนำไปม่วงเป็นตำรวจกับท่านผู้ชมสีม่วงเป็นต่อไป ปล่อยตัวไปแล้วนะครับในลูกวิ่งนะครับ ม่วงฟ้าแดงใช้ได้ช่วยเวลาวิ่งเข้าเส้นชัยที่หนึ่งนะครับไปเลยครับสุดฝีเท้าเลยไม่มีการออกไม่มีการยั้งหนึ่งรอบสนามครับมาวิ่งในลูกตัวเองวิ่งในลูกตัวเอง ไปปล่อยตัวแล้วนะครับพุ่งเต็มที่เลยมีเท่าไรใส่ ไม่ยังเอาดู โอ้ยมีลูกเล่นลีลาเอามาเพื่อนชาย200 เมตรก่อนจะเป็นลม ครับชมพูส่งมา แดงส่งมา ฟ้าส่งมานะ ไปเลยไปเลยครับนี่พุ่งสตาร์ทไป เต็มที่ครับมีเท่าไหร่ ไปเลยครับไปเลย นี่ครับอย่าเพิ่งน้ำเลยประคองด้วยประคองด้วยประคอง หายใจลึกๆหายใจลึกๆไปเลยนะครับนี่นะครับอ้าวอีกหนึ่งรอบครับหนึ่งรอบครับน้องด้วยครับดูทางโน้นเอาคุกกี้อยู่ไหนได้แล้วใส่ไปแล้วตัดเลยได้เลยครับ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  ไปเลยครับไปนะ3 4ยังไม่มีผล ไอ้พ่อจะพาไปประกวดกันทางโน้นนะครับผมที่แดงต้องจุดให้เลยนะครับ วันสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากวันนี้ ทางนี้เรื่องสนามเป็นแขนสีชมพูที่จะได้นะครับส่งมาที่แดง นะครับเป็นการฟาวนะครับเล็กๆแต่ประมาทไม่ได้นะที่แดงไม่มีได้ยินเสียงเชียร์ ดูไม่ออกเลยนะครับ สอบนะครับเป็นภาษา ที่หนึ่งได้1,100และที่สองได้500ขวาทีนะครับอย่ายากยังไม่เอา ดับสุดจะเร็วครับซาและซาและไว้เลยซาและไปเองเลยครับผมต้องอุดเลย ดูนะครับนี่เป็นต่อ เรื่องรูปร่างผู้เล่นนะ ครับ ใบแดงอยู่ใครครับ กรรมการอยู่ใครเอ่ยใบเหลืองใบแดงเอามาอ้าวม่วงอัดลูกไม่ดีครับไม่ออกข้างนะ อย่าเข้าใกล้ ไหลไปตั้งเตะ นี่ลูกเทวดามาแล้วนะครับ ลงไปเรื่อย
กับเรียน ท่านประธานในพิธีปิด
จูบเรียนอ่านขอบคุณครับไหว้กับช่อดอกไม้นะครับมอบต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ จะเป็น เด็กชายเด็กหญิงก็ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ดูนะครับเหรียญทอง
คุณ50 เมตรหญิงนะครับป.34 นะครับเหรียญทองแดงชมพูเหรียญเงินสีม่วงและเหรียญทองสีแดง
ชมพูกับฟ้าครับขออภัยนะครับม.1 ตอนนี้200 เมตรถ้า400 เมตรนี่คือ มีหนึ่งรางวัลครับสำหรับที่หนึ่งนะครับเอา จาก ที่สองถือก่อน ด้านหน้านะครับ ถ้วยรางวัลก็จะมีถ้วยวันนะ สีม่วงเพิ่งจะได้ถ้วยรางวัลกับเขา กองเชียร์ดีเด่นนะครับไม่ต้องตรุกได้
ครูนะครับคณะครูที่ บ้านตะเคียน ผม รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มีโอกาส ได้มาเปิดปิด กีฬา สีใน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับพิธีปิดเสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเป็นการมอบรางวัลนะครับ เหรียญ ไม่ใช่เหรียญนะครับเป็น กองเชียร์อีกครั้งนะครับ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับ